ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาตามงานปรับดิน ทำสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ต่อนะครับ จากวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ ที่ບ່າວສົມບັຕตามงานมานะครับ ท่านผู้ชมมา พาท่านผู้ชมมาตามงานปรับดิน ปรับหน้าดินนะครับ ก่อนที่จะลงเสาเข็มสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ของเราเนี่ยครับท่านผู้ชม โน่นแมคโครเขากำลังปรับดินกันอยู่นะครับ ก็มีทั้งแมคโครรถไถนะครับ กำลังปรับดินกันใหญ่เลย มองไกลๆ โน้นท่านก็จะเห็นรถไถนะครับ สีแดงกำลังปรับหน้าดินกันอยู่นะครับ อันนี้ก็จะใกล้ๆ กับริมฝั่งโขงครับท่านผู้ชมครับ นี่มองมาทางนี้หน่อยก็จะมองเห็นน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม ริมฝั่งโขงเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงບ່າວສົມບັຕยืนอยู่ตรงนี้นะครับ สะพานจะขึ้นตรงนี้นะครับท่านผู้ชม จะขึ้นตรงບ່າວສົມບັຕยืนอยู่ ถ้าไกลๆ ออกไปทางโน้น แมคโครก็กำลังปรับหน้าดินนะครับท่านผู้ชม ปรับดินกันอยู่ ดูท่าทางจะโค่นต้นไม้ต้นนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูวิธีการโค่นต้นไม้ของแมคโครยักษ์นี้ว่าจะง่ายดายยังไงนะครับท่านผู้ชม ต้นไม้ตายแล้วนะครับท่านผู้ชม แห้งแล้งตายแล้วนะครับ ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ต้นไม้คงจะโค่นนะครับท่านผู้ชม กำลังจกดินกันใหญ่เลยครับท่านผู้ชม คงโค่นนะครับท่านผู้ชม คงโค่นออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เขาจะใช้เป็นลานอเนกประสงค์ใต้สะพานนะครับ ก็ผู้คนที่จะทำก็ หจก. เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เวียงจันทน์ก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม จะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดเลย ทั้งสะพาน ทั้งลานอเนกประสงค์ แล้วก็ถนนที่มันเหลืออยู่นะครับ ประมาณ 1,200 เมตรเนี่ยนะครับ ที่ถนนดำนะครับ 212 ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปมาระหว่างบึงกาฬหนองคาย ท่านก็จะเห็นว่าไอ้ตรงที่มันเหลืออยู่เนี่ยนะครับ จะเป็นงานของ หจก. นี้นะครับ หจก. บึงกาฬ หจก. เวียงจันทน์ก่อสร้างครับท่านผู้ชม เห็นผู้รับเหมาว่าอย่างนี้นะ เขารับหมดเลยครับท่านผู้ชม ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเจ้านี้นะครับ โอ้ โค่นจริงๆ ครับท่านผู้ชม โค่นจริงๆ ดูจะง่ายดายยังไงนะครับ ບ່າວສົມບັຕก็ไม่เคยเห็นรถแมคโครโค่นต้นไม้นะ วันนี้นะครับ วันแรกเลยนะครับ ที่จะได้เห็นแมคโครโค่นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ คอยดูจะง่ายดายหรือยากแท้นะครับ พี่น้อง มันเป็นต้นไม้ใหญ่พอสมควรนะครับ คงรากคงยาวคงลึกอะนะครับ ก็ดูแล้วคงจะโค่นยากพอสมควรนะครับท่านผู้ชม แต่ยังไงก็คงออกอะนะครับ แต่ยังไงก็ต้องเอาออกแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่มีประโยชน์แล้ว ต้นไม้ต้นนี้ตายแล้วด้วย จกซ้ายจกขวาเดี๋ยวก็ออกนะครับท่านผู้ชม อยู่ไม่ไหวอะต้นไม้นะครับ สู้แรงเครื่องจักรเครื่องกลไม่ไหวอะนะครับ แรงด้วยนะครับ ตัวนี้แรงมากๆ เลย แมคโครตัวนี้อะไรนะ CAT อ่านเป็นยังไงอะ CAT อ่านเป็นแคทหรือเปล่าไม่รู้นะ ผู้รับเหมาเมื่อมารับงานแล้วเขาก็อยากจะได้งานให้มันเสร็จไปทันทีนะครับ ก็กว่าจะเสร็จ โอ้ งานนี้ก็คงจะยาวนานพอสมควรนะครับ 3 ปีครับท่านผู้ชม กว่าจะเสร็จนะ คอยดูเขาจะเสร็จก่อนกำหนดหรือเสร็จหลังกำหนดนะครับท่านผู้ชม งานใหญ่จริงๆ งานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นอกจากจะเคลียร์พื้นที่ริมฝั่งโขงแล้วก็ยังจะมีไปเคลียร์ข้างในอีกนะครับท่านผู้ชม ก็หลังถนนเข้าไปก็ยังมีอยู่นะครับ ยาวนะครับ ฝั่งเรานี่จะยาวมากๆ เลยถนน ต้องสะพานนี้ข้ามถนนนะครับ ถนน 212 ด้วย สะพานตรงนี้ข้ามถนน 212 มาไปนะครับท่านผู้ชม แต่ตัวสะพานหลักจริงๆก็ 1,400 เมตรเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตั้งตีนสะพานนี่นะครับ ก็คงจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะยาวเท่าไหร่ ลองดูครับท่านผู้ชมว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้จะทนแรงยักษ์ได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เป็นงานปรับพื้นที่ครับท่านผู้ชม ริมโขงเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะลงเสาเข็มนะครับ เห็นผู้รับเหมาบอกว่าอยากจะทำให้มันเสร็จๆไปสักทีนะครับ ก็น่าจะเดือนมีนาเมษา ปลายเดือนมีนาหรือเมษา ต้นเดือนเมษานี้ก็น่าจะลงเสาเข็มได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับสะพานนะ ดูครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็คงจะออกกันนะครับ <laughs> คงทนแรงยักษ์ไม่ไหวนะครับ ขุดซ้ายขุดจกซ้ายจกขวานะครับ คงรากเหง้าคงจะลึกพอสมควร เพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชม คอยดูครับท่านผู้ชมจะออกไหมนะครับ พี่น้อง ต้นใหญ่นะครับท่านผู้ชม ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่ด้วย มาลองดูครับท่านผู้ชม ลองดูอีกเที่ยวหนึ่งว่าจะไปไหวจะไหวไหมนะครับท่านผู้ชม ลองดูครับ ต้นไม้ใหญ่ก็รากมันก็ลึกนะครับท่านผู้ชม กว่าจะออกได้ก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็ยังไงก็ต้องออกนะครับ ผู้รับเหมาบอกแล้วว่ายังไงก็ต้องออก ออกยากก็ต้องออกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาจะทำเป็นลานอเนกประสงค์ใต้สะพานนะครับท่านผู้ชม
โอ้ ลูกด็อกเตอร์เหรอโอ้ยเดี๋ยวไปเอา
ออกแล้วครับท่านผู้ชมโค่นแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เออ
เขากำลังสอนลูกน้อง
นะครับ ไปแล้ว โค่นแล้วนะครับต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับพี่น้อง
เพื่ออยากเก็บภาพ
เรียบร้อยแล้ว เป็นงานอยู่ในช่วงการปรับแต่งเคลียร์พื้นที่ก่อนจะทำเสาเข็มครับท่านผู้ชม
โอ้ลูกด็อกเตอร์เหรอโอ้ยเดี๋ยวไปเอา
งาน ของ
เออ
หจก.นี้นะ
เขากำลังสอน
หจก.
ลูกน้อง
เวียงจันทน์ก่อสร้างครับท่านผู้ชม
เพื่ออยากเก็บภาพ
บ่าวสมบัติจะติดตามงานก่อสร้างไปจนจบนะครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับท่านผู้ชมที่บ่าวสมบัติรายงานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม